สวัสดีครับวันนี้มาสอน solo เดี่ยวของพี่ป๊อปปี 2536 นะครับผมว่า solo ชุดนี้เนี่ย ยากแล้วก็มีอะไรให้น่าฝึกเยอะนะครับลูกแรกก็คือการเล่นลักษณะ harmonic นะฮะแล้วก็ trill นะครับ ก็คือส่วนตัวผมจะเอานิ้วชี้เนี่ยแปะไว้ที่ สายล่างนะเพื่ออุดสายนะแล้วก็นิ้วกลางเนี่ย ตบอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เอาสันมือเนี่ยค่อยๆลูดผ่านสายอย่างนี้นะฮะ ต้องทำเร็วหน่อยนะมันถึงจะได้ sound นะ พยายามเล่นให้มันอย่าให้นิ้วอื่นมันเกร็งบางคนแบบเล่นแล้วโอ้โหนิ้วกลางเกร็งไม่เอานะหาจุดที่มันเราผ่อนคลายแล้วก็เราขยับได้อย่างอิสระนะครับเล่นช้าๆก่อน ช้าๆมันจะได้ sound แบบนี้ ไม่เป็นไรนะครับโอเคต่อไปนะครับจะเป็นการเล่น octave นะฮะ octave สเกล C เนี่ยเล่นเป็น octave มานะครับโอเค ช่องที่2 3 5 2 3 5แล้วก็กระโดดมานะครับ ตัวเดียวกันเลย14 15 17นะ14 15 17นะ มันจะเล่นแบบว่า คือเล่นเป็นรอบอะฮะเล่นอย่างนี้รอบนึง ผ่อนคลายแล้วก็ลูดมาหยุดมือตรงที่ช่อง14ให้แม่นเป๊ะเลยนะ ต่อไปนะครับช่องที่2 3 5 2 4 5นะครับ ต่อไป octave 1ฮะ ต่อไปนะครับ2 4 5 3 5 6นะ ต่อไปนะครับ3 5 6 3 5 7นะ แล้วก็ดันสาย นะ โอเคนะครับ เวลาฝึกให้เราฝึกเป็นชุดอย่างเงี้ยก็ได้ ก่อนที่เราจะดีดเป็นชุดแบบต่อเนื่องกันนะมันจะยากนิดหนึ่งนะ ต่อไปจะเป็นการเล่นลูกบลูนะ pentatonic ตรงนี้นะครับ สไลด์มาช่องที่10สาย2 8 10 8 10ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ สไลด์มา ต่อไปนะครับตบนะ12 15 17 21สไลด์มา22ต่อไปนะครับ ต่อไปนะ ต่อไปนะครับ ต่อไป นะครับมันจะเป็นลูกที่ยาวหน่อยนะ ต่อไปเป็นสเกล A minor ตรงนี้นะครับ อย่าเรียกว่าสอนดีกว่านะเรียกว่าเล่นช้าๆให้ดูดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าบอกช่องมาโอ้โหยาวมากแน่นอนนะครับ ต้องใช้ความรู้เรื่องสเกลนิดหนึ่งนะฮะ คือแต่ละรอบผมไม่ได้เล่นแม่นมากนะไม่ได้เล่นแกะชัวร์มากนะครับก็เอาเท่าที่ฟังออกแล้วกันนะ ต่อไปนะจะเป็นการเล่นตบแท็บเกี่ยวนะครับ Arpeggio G แล้วก็แท็บนะครับช่องนี้ ใครเคยเล่นเพลงหวาดระแวงครับจะคุ้นดีลูกนี้นะครับก็จะเล่นแบบนี้นะฮะ เราก็เลื่อนมาเป็น A นะครับเลื่อนมา2ช่องนะ เลื่อนมาเป็น C เลื่อนมาเป็น D ประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็น Arpeggio E minor นะ ต่อไปนะครับเลื่อนนิ้วก้อยมาช่องที่20นี่จะเป็น E sus 2นะ เฮ้ย ตรงที่20 22 14 17 16ต่อไป D ต่อไป C เนี่ยต่อไปจะเป็นการเล่น สวนทางกันนะเหมือน counterpoint ก็คือ มือซ้ายจะเล่น นะไปช่วยเดียวกันเลยนะครับ ส่วนมือ tapping เนี่ยก็จะ เนี่ยประมาณนี้ครับดูนะฮะ ประมาณนี้ครับ ก็ผมว่า น่าจะลองแกะ ใครไม่ทันก็ลอง slow speed ใน YouTube เอานะฮะ น่าจะยากอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวลองเล่นช้าๆทั้งหมดนะฮะ ไปเล่นแต่รอบยังไม่เหมือนกันเลยนะครับผม <laughs> โอเค ผมว่าคงจะเป็นไกด์ให้เราลองแกะดูครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมฝึกให้สนุกครับผม